สวัสดีครับ วันนี้จะขออนุญาตรีวิวบุฟเฟ่โฮตาเตะที่ไฮโซซูชิ นะครับ บุฟเฟ่นี้จะกินเท่าไหร่ก็ได้โฮตาเตะฮอกไกโดชิ้นหนาๆใหญ่ๆ เสิร์ฟตามใจลูกค้านะครับ คุณลูกค้าจะรับเป็นชิ้นใหญ่ๆ แบบนี้บอกพนักงานได้เลยจะกินเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ราคาแค่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทเน็ต ลูกค้าดูคลิปนี้แล้วถ้าคิดว่าใช่ ราคาใช่คุณภาพใช่ นะครับ เรามีอยู่ที่ไฮโซซูชิเป็นหลัก แล้วก็อารุยซูชิก็มีนะครับ แต่จะขายถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นบุฟเฟ่ตัวนี้ แต่ไฮโซซูชิมีขายทุกวันอ่ะมาดูมีอะไรอีกมั่งนะครับ ดู ซาซิมิ แซลมอน ทูน่าฮามากิ เยอะครับ เยอะจะกินเท่าไหร่ก็ได้หนาๆใหญ่ๆ สั่งได้เลยนะครับ ตามใจลูกค้าอยู่แล้ว ปลาไหลสั่งเป็นชิ้นๆได้ ครึ่งตัวเต็มตัวได้นะครับ กุ้งโบตันเทมปุระนี่อร่อยมากนะครับ โดยเฉพาะส่วนที่สลายพันธุ์เขาจะมีมันอร่อยจริงๆ อีกุระ ด้งจะกินเท่าไหร่ก็ได้ พวกโบตันดองนะครับโฮตาเตะดอง กุ้งดอง เนื้อวากิว เมนูเยอะมากๆนะครับ คุณลูกค้า ไฮโซซูชิอารุอิซูชิมีเวลาก็ลองแวะมา เป็นบุฟเฟ่โฮตาเตะที่ราคาผมกล้าพูดเลยว่าถูกที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ละ ลองดูครับ